สวัสดีพี่น้องค่ะอยู่กับน้องอะไรเพิ่งนัวก็ได้วันนี้นะ จะไปกินหมูกระทะต่ออยู่
โอ้ยมีอะไรช่วยฉัน
ไม่กินข้าวบ่
ฉันขอนอน ฉันขอ
เจ้าไหนกูว่าสิ
นอน
กูสิแลบมานอนอยู่นี่ กูเตรียมไลฟ์สดไป พี่น้องค่ะอันนี้ไลฟ์สดเสียงอีสานนะครับบรรยากาศไทยบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องอันนี้ก็ไลฟ์สดถ้าเสียได้เป็นบางตอน นะคะ ถ้าให้เบิ่งได้เป็นบางตอนเพราะว่าบางเครื่องเขาจะซื้อกลุ่มปิดเนาะแล้วก็ไม่สามารถได้จัดให้ให้เบิ่งเบิดได้อย่างเงี้ยนะพี่น้องค่ะใครที่อยาก เบิ่งก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือแสง
เป็นย้อนหลัง
ย้อนหลังก็ได้ค่ะแสงสีเสียงสุดอลังการนะครับพี่น้องค่ะวันนี้
ย้อนหลังแฮงรีมาเบิ่งได้แต่เนาะอยากเบิ่งแฮงรีเบิ่งได้
แม่น จัดเต็มเบิ่งไฟขนาดไลฟ์สดได้พี่น้องในสตูนะคะไลฟ์สดในสตูฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะ
แต่ก่อนมันจะมี ไอ้ประตูปิดเลยนะ ประตูปิดเลย
อะไรเพื่อจะโชว์พระเอก เป็นพระเอกไม้พระเอกหน่อยนะครับพี่น้องคะ พระเอกไม่หลายคนให้จักคนเธอเจ็ดบอกหกเจ็ดแปดคนเด้
เกือบสิบ
เกือบสิบคนน่ะ
สิบได้สิบได้
นะคะนี่เป็นโชว์กอง
พระเอกอะสิบได้แต่นางเอก
กองยังก็ห้องกองยังนี่
ตรงกิ่ง
กองกิ่ง แล้วก็โชว์กองกิ่งนะคะโชว์เปิดตัวพระเอกนะพี่น้องคุณแสงสีเสียงสุดอลังการนะคะ แอล อี ดี เอามาหน่อยซื้อมือหนึ่งตะกี้ปีมันตอนทำมาตอนแห้งหลายบักคักเลยโอ้นั่นไงตรงกลางก็มี แอล อี ดี นี่
มี มี แอล อี ดี
แอล อี ดี บักลายนึงนะครับพี่น้องปีนี้ อันนี้เป็นฉากเก่านะคะฉากใหม่ยังไม่เปิดตัวนะคะรอเปิดตัวตอนเปิดวงนะคะ
เฮ็ดส่ำนี้ก็พอดีเดะนี่
ข้างในก็ว่าได้อีจีบงอีสมโอ
ผึ้งน้อย ผึ้งน้อยคิ้วแตก เฮ็ดฉากส่ำนี้พอดีเลยน่ารัก
ซื้อบอสห้าหมื่นหัวอะไรแต่ละเทือลงทุน
ฉากอันนี้เดียวเลยไม่อาบไม่อาบ ผ่ากลาง
อีมาดามเนี่ยอีผากมันนี่ อีบัวรวย
แต่งตัวงามกว่าแม่นก
เออแต่ตรงนั้นผมมีหนุ่มคนที่มันจัดเต็มขนาดได้อยู่นี่
จัดเต็มกว่าแม่นกอีก
บ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้อ
ไปใส่แล้วก็ได้ยินแต่เสียง
เพราะว่าหมู่เจ้ามีแม่เป็นดารา <laughs> บ่ได้เห็นกันง่ายๆเออสู่สู่สู่ลูกขอบคุณขอบคุณอุ้ยมาซ้อมคักซ้อมแน่แท้
ได้ยินแต่เสียงแต่คนบอกคนจะอยู่ใส่
บ่ได้ย้ายเก้าอี้นะ
ซ้อมบ่มีงาน
เออจะได้เข้าไปชมดูข้างในอยู่
ซ้อมบ่มีงานผู้หาว่าให้กินนี่มันหามาแต่ใส
ก็ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง
จกตากันละบัดนี้แม่มาเบิ่งหมู่ข่อยจกตากันในเฝ้าลบมาบ้านแน่ว่าสั่นตาแม่น่ะบ่ค่อยลุบเด้ตาพี่แป้งลุบ
เบิ่งในเสือกระเตรียมแล้วพี่น้องในเสือกระเตรียมขึ้นแล้วพุ่นนะ จ้าเรายามหมดใส่เห็นตาไหม ได้ยินแต่เสียงไหม
ตาลุบ หมู่ลูกก็ซ้อมหลายเมื่อยเห็นว่าเมื่อยลูกบัดนี้มาร่วมพลัง คำพูดจากใจกับบ่มีปลอบโยน กันกันกลับหลังหันที่จากพร้อมกันแบบบ่ เสียงอีสาน เสียงจากแดนไกลฟ้าจากลูกจากหลานชาวบ้านจนจน เสียงอีสานผู้ก่อการสร้างรอยยิ้ม อยู่ที่เราสูงบ่อยากให้ใจลนเอิ้นขวัญผู้คนผ่านดนตรี
เนี่ย
เออ
บ่ได้เว้า
บ่ได้ว่าจักเถื่อ
เบิดขึ้น
เบิดคืนล่ำอยู่หัน
อันพระเอกเบิดที่เก้าคนยืนอยู่เนี่ย
พระเอกเบิดตัว
แสดงว่า
ตามท้องเรื่อง
แสดงว่าปีนี้ล่ำเรื่อง สิมีเก้าเรื่อง
เอาเรื่องจังเลย
เอาแต่ละคนสิมาเล่นเรื่องเดียวกันว่าได้พระเอกเบิด
โอ้
ต้องเล่นเก้าเรื่องในเรื่องเดียวกัน
เอาเอาสิก็ได้
เอาลีลาวดีสีต้นได้ปะ
ฮะจำปาสีต้น
โอ้ยเขาเปลี่ยนซื้อเป็นลีลาวดีแล้ว
โอ้ยสีต้น
ลีลาวดีเออต้นจำปา
สีต้นยังไง
เออ
เปลี่ยนเป็นลีลาวดีโอ๊ย
เล่นเรื่อง
จากต้นจะว่ายังจับปาจับปาสีต้นผู้ใดว่าจะปาสีต้น
ฮะ อันนี้อีก
อะไร
จับปาสิบต้นผู้ต้นนี่
อันนี้สิบต้น
เออ
ฟังคำโมยายจื่นบอ
วางไหน
จำปาสีต้นเขาเปลี่ยนเป็นลีลาวดีแล้ว
คือว่า
เอาแล้วมาหูที่ว่าเขาเปลี่ยน
เจ้ามูจักติ
บอหลี
ต้นจำปาเนี่ยเขาเอิ้นต้นจำปา
ครับพี่น้อง อันนี้น้องเพิ่งได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการไลฟ์ในกลุ่มปิด มันก็บ่สามารถได้จะ อ่าออกมาเผยแพร่ได้แบบเยอะแยะมากมายนะพี่น้องเนาะมันก็ออกมาได้นิดเดียวนะคะ เบิ่งตาค่อยเปิด ตื่นพากันตื่นแต่งตัวไปเป็นพิธีบวงสรวงด้วยเป็นอ่าขอบคู่นะคะ วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ของเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะศิลปินมากหน้าหลายตาทั้งเก่าใหม่แดนเซอร์ก็คือจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าเรื่องชุดอะไรอย่างก็อาจจะไม่จัดเต็มมากเต็มร้อยนะคะ เพราะว่าชุดยังเฮ็ดบ่แล้วคัก ชุดก็ยังเหลืออีกแบบเยอะนะคะ เมื่อคืนนี้สำหรับคนที่ได้เข้าเบิ่งเนาะที่ไม่มีน้องผึ้งนะครับเนื่องจากว่าเพลงน้องผึ้งนี่เฮ็ดแก่บ่ทันทันนะคะแล้วน้องผึ้งก็ ก็คือแบบเออ นะคะ ก็ดีเหมือนกันด้วยหลายๆอย่างพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี้ นะคะก็ถ่ายเบิ่งนิดนึงจริงๆวันนี้แบบนิดนึงจริงๆนะคะ พี่น้องเมื่อยแห้งไปกินหมูกระทะมาแล้วก็สินอน นะคะ ไปนึกว่าอ้วนแล้วก็สินอนพี่เขาพี่น้องค่ะแล้วเมื่อคืนนี้เพื่อได้ได้เขาเบิ่งนะในกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้มีศิลปินเยอะมาก แล้วก็ มี ไม่จื้นไม่แหลมนะคะพี่น้องครับเพิ่นก็มาร่วม พิธีแล้วก็ร่วมไลฟ์สดด้วยเมื่อคืนนี้ศิลปินคือแบบว่า เยอะนะคะตลกในตำนานนะคะพี่น้องคะตลกในตำนานก็คือมาร่วม ทำการไลฟ์สดนำนะคะพี่น้องคะและเพิ่นก็ให้ข้อคิดนะคะ หลายๆอย่างพี่น้องคะการเป็นศิลปินนั่นนี่นู่น นะคะที่ได้เข้าดูนะคะกสิ พบกับความตลกมากมายเลยพี่น้องครับเพิ่งตาคอยยืดบ่ นะตาคอยยืด พี่น้องอืมเมื่อคืนนี้แดนเซอร์ก็ได้เต้นนิดนึงนะคะเพราะศิลปินหลายแดนเซอร์ตลกเปิดโตพระเอก นะคะเมื่อคืนนี้เปิดตัวพระเอกพี่น้องพระเอกหลายหลายพี่น้องคะพระเอกก็มีแต่ผู้หน้าตาดีเด้พี่น้องพระเอกก็มีแต่คนหน้าตาดีๆนะคะพี่น้องคะปีนี้ผู้ใดสิทุ่มผู้ใดก็ เตรียมมาไล่ไว้เลยนะคะเปิดวงนะคะวันที่เจ็ดวันที่แปดที่เก้าถ้าเพิ่งจำบ่ผิดเด้มันคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนได้ตลอดเวลา นะคะคลาดเคลื่อนได้ตลอดเวลาเฮาก็บ่รู้ว่า จะจะไล่เอียงจริงๆมือใดจะเปิดวงจริงๆวันไหนเพราะว่ามีงานตั้งแต่ สิ้นเดือนกันยานะคะมีงานตั้งแต่สิ้นเดือนกันยาทุกคนขาแต่เพิ่งก็จำบ่ได้ว่าอยู่ไสนะคะไก่ไซไปหันพี่น้องขาไก่ไซไปหันเนาะอันนี้อยู่หน้าบ้านวิวอาจจะบ่ค่อยสวยนะคะพี่น้องขาก็เว้นฝนตก ไปซักผ้าเต็มทีมนึงซักผ้าไว้นะคะซักผ้าแล้วก็ฝนตกห้ำนั่นคือเธอกะ หอบของบ่ทันก็เลยเปียกเปียกๆอยู่แหละ นะคะ ไก่ไซไปหันพี่น้องคะไก่ไซไปหัน มันมีงานในกรุงเทพนะคะพี่น้องคะกรุงเทพกับ เอฟ ซี กรุงเทพเจอกันแน่นอนนะคะกับพวกนายคิวแตกพี่น้องค่ะ นะคะอืมเพลงอะไรกำลังไล่แกะอยู่นะคะ เออเออไล่แกะกำลังไล่แกะอยู่ พี่น้อง อ่าอยากให้เตยก่อนยังนะครับบ่รู้ว่าขึ้นฉากใดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะเรียกซ้อมอีกเที่ยนึงนะคะตอนเหมือนกับส่งก่อนเตยไปแล้วนะคะส่งก่อนเตยไปแล้วหนึ่งก่อนแล้วก็ ต้องรอนะคะเพิ่นแชทมาถามว่าส่งก่อนยังก็เลยได้ส่งไปเมื่อกี้นะคะเพิ่นตามเพราะน้องเพิ่งบ่รู้ว่าขึ้นฉากใดก็เลยได้ได้ส่งเพลงไปนิดนึงถ้าขึ้นสามฉากก็ได้ได้เตยสามเพลงจังซี่นะพี่น้องค่ะก็เตยเตยหลาย นะคะเตยเยอะ มีกรอะไรนะคะบางทีน้องเฮาก็บ่รู้ไงว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาจะเตยก่อนใดนะคะก่อนได้ไหมก่อนได้เก่าก่อนได้ม่วนๆนะคะพี่น้องก็สามารถส่งมาคอมเมนต์คอมเมนต์ใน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  Fan page ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะใน YouTube ก็ได้น้องเพิ่งเข้าไปแล้วน้องเพิ่งจะเข้าไปอ่านนะคะ ศิลปินหลายบัดบัดที่นี่เพลงย่านเพลงมันซ้ำกันนะคะเพลงตลาดก็คือพระเอกเพิ่นก็ ส่งก่อนจังซี่นะให้พระเอกส่งก่อนพี่น้องค่ะ น้องเพิ่นก็จังส่งที่หลังเฮาก็เฮาก็แกะ ก่อนเก่าก็ได้ก่อนเก่าๆสมัยตะกี้เอามาให้เพิ่นเฮ็ดดนตรีให้ใหม่จังซี่ได้ได้ให้เพิ่นเฮ็ดดนตรีให้น้องเพิ่งใหม่ จังสิเอามาเตยได้พี่น้องอืมปีนี้ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นิดนึงนะคะจัดหนักจัดเต็มนิดนึง นะคะน้องเพิ่งก็จะ เตยพี่น้องหวานๆนะคะ ชุดปีนี้บ่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าจะเซ็กซี่เซ็กซี่แบบคักๆขาดๆเลยคือแบบอันนั้นก็บ่ได้เด้พี่น้องค่ะเพราะยัง อ่า เพิ่นก็ให้แบบมี limit แหน่นิดนึงจังซี้ค่ะแต่ว่าถ้ายกลำซิ่งเนาะเพิ่นก็สามารถใส่ได้ นะครับพี่น้องค่ะเพราะน้องเพิ่นก็จะใส่ราตรีหรือว่าจะใส่ชุดเพชรสวยๆก็สั่งมาแล้วนะคะหัวม่อนหัวหยังจะเป็นการใส่แบบปีแรกที่ขึ้นแบบใส่แบบจริงจังเลยในในการ จะเต้ย จะหันนี่นู่นนะคะ เราดูว่าจะใส่ชุดสีอะไรนะคะ แต่งตัวประมาณใดพี่น้องก็ให้กำลังใจกันได้อพี่น้องเด้ออืมเดี๋ยวกับ สิอาบน้ำพี่น้องค่ะว่าฝนตกแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะเป็นเป็นมือๆเดี๋ยวจะทานยานะคะเป็น คือจังจะบ่สำบายเพราะว่ากะตะติดกับเจมจังและเจมจังไข้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้นะคะเพิ่งดีขึ้นกับไปซ้อมปกติ เพิ่นก็นอนมื้อหนึ่งพักมื้อหนึ่งบ่ได้ไปซ้อมนะคะลาซ้อมมื้อหนึ่ง เพิ่นก็ไข้แน่แต่น้องเพิ่นก็เริ่มมืบแล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบเป็นมืบๆเป็นคือจังสิบ่สำบายนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะกินยาแล้วก็นอน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ตื่นเช้ามาหนาว สายๆมาแดดออกร้อนๆแลงมาจะได้ว่าฝนตกบัดทีนี้ นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูสุขภาพร่างกายก็ จั่งใดล่ะ จั่งแบบปรับตัวบ่ทันนะคะ พี่น้องค่ะก็มีการเป็นไข้เป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะแล้วเรานอนดึกด้วยนะคะคืนมาก็แก้เพลงนำแล้วก็ ซ้อม นะคะทางแดนเซอร์ก็ซ้อมนะคะทุกหมอลำเดี๋ยวก็จะได้ซ้อมหนักนะคะ เพราะเวทีจัดแล้วนะคะเดี๋ยวรอประกอบฉากแล้วก็จะขึ้นซ้อมใหญ่ นะคะ พี่น้องค่ะนะคะน้องผึ้งก็ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ในการไลฟ์สด เก้าจุดเก้า นะคะวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ พี่น้องค่ะได้ซ้ำนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาแบบว่า เล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ รอชมเปิดวงก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้น้ำผึ้งขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ